คำเตือน คลิปต่อไปนี้ เสียงสูง มาก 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 มาก
ดิฉันเตือนแล้ว
เออ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Andante คันเบลนะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขแล้ววันนี้เรามา unpack กันค่ะ สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงหน้าท่านตรงนี้นะคะ เป็นถุงสุ่ม Memo Pad จากร้านขนมเค้ก .shops อยู่ใน ไอ จี นะคะ ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่คือร้านขนมเค้ก .shops นะคะเขาก็จะมีของมากมาย ซึ่งพวก memo น่ารักทั้งหลายเหล่านี้นะคะ น้องเขาบอกว่ามันมาจากเกาหลีญี่ปุ่นค่ะ มีแบบแบ่งขายอย่างนี้เอ่อสารภาพตามตรงว่าน้ำหวานนะไม่ได้อยู่ในสายสะสม memo pad ก็เลยไม่รู้พวกยี่ห้อพวกอะไรเงี้ย อย่างเช่นอ่ะตัวนี้น่ารักดีนี่เขาก็บอกว่า memo pad ของ Vivid Midnight นะคะ สิบ แผ่น ยี่สิบห้า บาท เป็นสินค้ามือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งาน แล้วคราวนี้น้องอะเขามีการเปิดขายถุงสุ่มซองสุ่ม เป็นถุงสุ่มกระดาษเกาหลีญี่ปุ่นไทยนะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทที่คุณจ่ายไปเนี่ย คุณจะได้กระดาษ memo pad หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่น up ก็คือได้แบบเต็มๆไปเลยจ้ะ ที่ส่งมาให้น้ำหวานเนี่ยน้ำหวานเข้าใจว่าเป็นแบบซองสุ่มหมดนะคะน้องฝาก message มาบอกนะคะ subscribers ว่าถ้าลูกค้ามาจากช่องพี่น้ำหวานทางร้านมีของแถมเพิ่มให้นะคะ แล้วก็มีติ๊กเกอร์น้องแมวน้องคือน้องน่ารักมากแบบหน้าเหมือนข้าวตูมากอะว่าสติ๊กเกอร์แมวแกะใช้ได้นะคะ ตรงข้างหน้าซองด้วย ซึ่งพี่น้ำหวานอะเสียใจมากที่จะบอกว่ามาถึงหน้าซองมันไม่มีให้พี่แล้วส่งก็ใส่ไปรษณีย์เขาใส่ของแล้วมันติดกับกระเป๋าเขาไปมั้งแต่เหล่านี้เดี๋ยวน้ำหวานจะแกะมาใช้นะคะ น้องให้มา สาม ถุงนะคะ โอ้สี่ค่ะ เรามาเปิดดูทีละซองเลยดีกว่า เริ่มจากซองนี้นะคะ เพราะซองนี้เขาไม่มีติดอะไรเอาไว้น้ำหวานคิดว่าเราจะทำตามไซส์ดีกว่า เริ่มจากตรงนี้นะคะ เป็นน้องดาวแบดแบซึมารุน้องหวานชอบมากตอนเด็กๆ มีตุ๊กตา มีตุ๊กตาแบดแบซึมารุด้วยนะคะ เฮ้ยแบดแบดเยอะมาก โอ้ยคิดถึงสมัยวัยเยาว์ต่อมานะคะ Little Twin Stars ค่ะ น้องหวานจับแล้วค่อนข้างมั่นใจว่าแบบของแท้ญี่ปุ่นนะ โอเค ฉันน่ะไม่ใช่สายสะสม Memo Pad ก็จริงนะ แต่ว่าในเรื่องของ Sanrio เนี่ยข้าพเจ้าก็เคยสะสมแบบหนักๆช่วงหนึ่งเลยล่ะ ฉะนั้นก็จะพอจะจับแล้วรู้ว่าใช่ไม่ใช่นะคะ เอ้ยน่ารัก ตัวนี้ชื่ออะไรนะหวานจำชื่อไม่ได้ละเนี่ยมังชื่อมาอาฮิรันโอเกินโอ้ช่างเถอะจำได้ว่าเคยชอบตอนเด็กๆ ที่ชอบที่สุดคือหมาชื่อโปรจโกะสโนปี้เฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยอันนี้น่ารักมาก โอ้แม่เจ้า เออเฮ้ยของเขาดีค่ะคุณ สีเสิร์ฟคนละเรื่องกับพวกที่เป็นของจีนอะน้องน้ำหวานน้ำหวานเอาเสียงลงไม่ได้ ช่วยด้วย เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ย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 อันนี้คืออะไรอะน้องหวานเขาอย่างนี้แน่เลย มันต้องแบบพับอย่างนี้ปะเนี่ยแล้วข้างในเป็นแบบ message ได้ เฮ้ยน่ารักโอ้ยแต่นะเสียงสูงอีกแล้วขอโทษนะคะ ถ้าวันนี้คลิปนี้จะเสียงสูงนะคะ คือน้องหวานเอาลงมาไม่ได้จริงๆ เฮ้ย so cute อะตายแล้วน่ารักมากอะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะคือแบบมันพับเป็นจดหมายเล็ก ๆ ได้แน่ๆเลย เฮ้ยคุณขาไออันนี้กระดาษมันแบบอย่างเงี้ยใส่ลงมานิดนึงอะเห็นปะเห็นปะมันจะแบบเอ๊ กระดาษใสที่สวยเฮ้ยซองนี้คือซองแรกก็กินแล้วน้องฟูนนี่น้ำหวานชอบแก๊งนี้มากค่ะที่เป็นน้องปมด้อยอะอย่างเช่นแบบน้องคัตสึหมูทอดอะค่ะเศษหางๆที่คนไม่กินที่มีแต่แป้งไม่ค่อยมีเนื้อหมูอะไรเงี้ยประเภทอย่างนั้นนะเนี่ยหางกุ้งเทมปุระสิ่งใดๆที่จะโดนทอดทิ้งจากการกินอย่างเช่นแบบน่าจะเป็นน้องคนนี้มั้งเม็ดไข่มุกที่คนเขาดูดแล้วแบบไม่หมดอยู่ก้นแก้วน่ารักจังเลยเฮ้ยชอบอะค่ะคุณพระช่วยอันนี้น่ารักมากนี่เป็นกระดาษแบบแข็งๆหน่อยอะ เอาละค่ะน้ำหวานตั้งสติแล้วค่ะน้ำหวานตั้งสติแล้วค่ะน้ำหวานจะไม่กรี๊ดแล้วนะคะหวานอาจจะเสียงสูงอีกนิดนึงแต่หวานจะไม่กรี๊ดหวานจะพยายามไม่กรี๊ดนะคะนี่คือน้องโดราเอมอนกับโดรามี่นะคะที่แบบ so cute แล้วก็มีแบบมินิโดราจังอยู่รอบๆน่ารักอ่ะอันนี้อันนี้เป็นแบบเด็กผู้หญิงเมื่อกี้ที่น้ำหวานกรี๊ดกรี๊ดแน่เลยน่าจะเป็นดูลายเส้นคล้ายๆกันนะคะ ใครบอกว่าจะไม่กรี๊ดโอ้คนน่ารักโอ้ยให้น้ำหวานคุ้นๆแบบลายเส้นอันนี้นะ เคยเห็นที่ไหนวะน่ารักอ่ะน่ารักไปหมดน่ารักไปหมดน่ารักใจเจ็บอ่ะแมวเยอะมากขอบคุณมากค่ะแบบพี่รู้เลยว่าหนูต้องคัดมาเพราะเห็นว่าพี่ชอบแมวแล้วต่อจากนั้นก็เป็นพวกกระดาษสีหวานๆนะคะอูเสร็จพี่หวานแน่ค่ะเดี๋ยวพี่หวานคงจะเอาไปฉีก <laughs> แล้วไปแปะเป็น scrapbooking นะคะเฮ้ยแล้วสีมันสวยเหอะที่อยู่ในเนี้ยค่ะสีไม่หวานเท่าของจริงนะคือของจริงสีแบบสีหวานมากฟ้าหวานหวานสวยๆเลยอะนี่อะไรอะมีพึ่งน่าน่าจะหมดเอ๊ะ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 มีอีกหนึ่งชิ้นเฮ้ยสีนี้สวยของจริงสวยมากเป็นแบบ old rose เลยซองแรกหมดละวันก่อนลงคลิปใน ไอ จี มีน้องมาทักว่าบางทีแล้วพี่หวานอาจจะจัดไฟไม่ดีหรือเปล่าคะมันมีเงาเงาตัดมือพี่หวานมาครึ่งนึงใช่มือฉันดำครึ่งนึงคือพี่หวานน่ะเล่นเทนนิสทุกคนถ้าติดตามช่องมาสักพักก็จะรู้แล้วหวานใส่ปลอกแขนยาวถึงขนาดนี้มันก็เลยขาวถึงแค่นี้ที่มีปลอกแขนที่เหลือก็คือโดนแดดทั้งทั้งที่น้ำหวานอะทา sunscreen แล้วนะคือเดี๋ยวนั้นออกขยับเห็นปะก็คือมันมันไม่ใช่เกิดจากเงาของการจัดแสงค่ะมันมันมันเกิดจากเอ่อมือมันโดนไหม้นะคะถ้าดูนิ้วโป้งจะชัดเนี่ยจะเห็นปะมันเป็นอย่างเงี้ยข้างนี้ก็เป็นข้างนี้ยิ่งชัดใหญ่เลยแล้วนิ้วโป้งจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือทาครีมกันแดดแล้วแต่น้ำหวานอะทารอบแรกนะคะทาแบบอย่างงี้ใช่ปะแล้วไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นกระดูกอะมันก็โดนครีมกันแดดมากกว่าส่วนที่ไม่ใช่กระดูกเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเลยดำมากกว่านี้ตอนนี้ก็ค่อยทาแบบอย่างนี้ทาตามร่องจบซองที่หนึ่งแล้วเรื่องติ่งตองเรื่องความมือดำของข้าพเจ้าซองที่สองมีน้องแมวอยู่ในคัพเนื้อสติ๊กเกอร์ตัวเนี้ยดีแปะแบบนี้น่าจะยังดึงออกมาได้นะเองอยู่กันไปนะสองคนมาค่ะซองที่สอง จะดึบเห็นพี่น้ำหวานเลี้ยงแมวขนมอ๋อชื่อน้องชื่อน้องขนมนะคะมีสติกเกอร์น้องแมวและต้นไม้ให้พี่หวานไว้ตกแต่งค่ะขอบคุณนะคะงั้นน้ำหวานจะน้องหัวใจเจ็บน้องหัวใจบ้าไปหมดแล้วเฮ้ยน่ารักอะน้องขนมไปหามาจากไหนคะทำไมพี่หวานส่องส่องไม่ค่อยเจออะไรที่มันน่ารักเบอร์นี้เดี๋ยวนะพี่หวานขอ rescue น้องก่อนนะไว้ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวแบบเราฉีกเข้าฉีกออกแล้วน้องขาดเริ่มจากสติกเกอร์น้องแมวน้องแมวโอเคน้ำหวานจะขึ้นคำเตือนว่าคลิปนี้น้ำหวานจะกรี๊ดหนักเออ วน่ารักมากเลยอะทำไมน้องน่ารัก พุงน้องน้ำหวานพยายามจะแบบกั้นไม่ให้กรี๊ดมาก เฮ้ย น่ารักอะช่วยด้วยอะอะไรเนี่ยน้องบันไทยของน้อง spoil เฮ้ยทำไมมันน่ารักแบบนี้คือน่ารักมาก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 น่ารัก quest วันนี้นะคะ พี่น้ำหวานพูดคำว่าน่ารักมากกี่ครั้ง
นับไม่ถ้วนครั้ง
เฮ้ยน่ารักมากอีกแล้วมีคำอื่นนอกจากคำว่าน่ารักมากไหมไอ้ยอันนี้น่ารักอีกแล้วค่ะน่ารักเฮ้ยน้องอ่ะน้องอ่ะโอ้ น่ารักมากตาแป๋วแหววมากนะคะ Reindeer โอ้มีต้นไม้ Song of the leaf take a relax with love life doesn't have to be perfect to be wonderful โอ้ชอบจังเลยชอบคำนี้จังเลยค่ะชีวิตไม่จำเป็นต้อง perfect ที่จะได้เป็นชีวิตที่ดีเยี่ยมนะคะ The woods in the distance shone or sunshine with green light gently shaking the green leaves in the breeze like singing beautiful song แบบความสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้าก็เหมือนกับต้นไม้กำลังร้องเพลงให้เราฟัง Many people do not know the value of time. It is indeed great pity. We must bear in mind that wasting time is equal to wasting your life. อืมถ้าเราแบบไม่ได้ take ให้เวลาของเรามีคุณค่าก็เหมือนเรากำลังใช้ชีวิตแบบทิ้งๆไปนะคะเฮ้นี่อะไร plant note โอ้มันเป็นแบบเป็นคำที่ดีหมดเลยนะคะ อันนี้ youth is not a time of life วัยรุ่นไม่ใช่แค่ช่วงเวลา it's state of mind เป็นช่วงแบบความคิด It's not matter of rosy cheeks red red lips or supple knees. It's a matter of the will ก็คือมันไม่ใช่เรื่องของทางกายภาพอะค่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องของ will ความตั้งใจ A quality of imaginations, a vigor of emotions. It is freshness of deep springs of life ก็คือช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงที่เราจะมีจินตนาการมีความสดชื่นมีการกำเนิดใหม่ของชีวิตนะ เฮ้ย ดีชอบ มันเป็นเซตที่แบบคำมันดีมากเลย มัน deep มากด้วยนะคะ ปกติเวลาเปิดไอ้พวกนี้น้ำหวานตัดคลิปอะค่ะ บางทีน้ำหวานก็กลัวว่าคนอะไม่อยากฟัง น้ำหวานก็เลยทำเป็น run เฉยๆ ไม่ไม่ให้มีคำพูดนะคะ แต่น้ำหวานคิดว่าในซีรีส์เนี้ยคำมันดีมากเลย โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเรื่องของ plant เดี๋ยวคงจะปล่อยให้คำพูดมันปล่อยไปเผื่อว่า quotation นี้อาจจะไปสะกิดใจโดนใจใครเข้านะน้ำหวานรู้สึกว่าณตอนเนี้ยคือถามว่าน้ำหวานโกรธรัฐบาลไหมหนักมากค่ะคุณ ไม่เริ่มบ่นเพราะว่าน้ำหวานรู้ว่าน้ำหวานพูดอ่ะมันจะหยุดไม่ได้จะจมไปในความโกรธอ่ะน้ำหวานหาทางอื่นที่จะทำที่จะเดินหน้าต่อไปกับสถานการณ์อย่างนี้นะแต่ว่าน้ำหวานรู้สึกว่าสิ่งที่น้ำหวานอยากจะพูดณตอนเนี้ยที่ให้คนอื่นฟังอะค่ะอยากจะให้เป็นเรื่องของกำลังใจมากกว่า ดูข่าวล่าสุดผู้ป่วยไม่มีเตียงจนเสียชีวิตถึงขั้นริมถนนแล้วอะมันมีแต่ความหดหู่อะฉะนั้นรู้สึกว่าเออก็อยากเป็นพื้นที่ฮิวใจอะค่ะ ในซองเดียวกันนั่นเองนะคะ ก็จะมีน้องนี้ น่ารักอุ้ยขอโทษ <laughs> กรี๊ดอีกแล้วน้องแมวน้องแมวไม่มีปากอะแต่น้องแมวน่ารักเฮ้ยเป็นสีเหลืองที่น่ารักนะน้ำหวานรู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ยมันมีสีเหลืองที่เขาผลิตโทนมาที่มันน่ารักมากๆ นี่คือยี่ห้อใช่ไหมคะอานิคาโรเซล่าคือจับแล้วเนื้อมันดีมากเลยนะ มันคือบ้านสัญชาติไหนหรือไม่มีความรู้ด้านนี้เลยนะคะ ถ้าถ้าใครอยากจะเล่าให้ฟังฝากลงมาในคอมเมนต์นิดนึงนะคะ มันแบบเนื้อมันดีมากอะอ๋อ เฮ้ยน้อง โอเคมันจะไม่กรีดมันจะไม่กรีดน้องเมื่อกี้น้ำหวานไม่กรีดนะไม่ได้หวานไม่ได้กรีดเฮ้ยเอลซ่าอืมแล้วก็อันนี้คืออันนี้มันดูเรียบๆแต่มันสวยมากเลยนะ แล้วก็นี่คือของอะไรนะคะ Paper Late หรือ Paper Late หรืออะไร เออเถอะอันนี้มันมีสองอันปะเนี่ย มันหนาจังเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ย กระดาษหนามากอะซองที่สองหมดไป น้ำหวานคิดว่าน้ำหวานคิดถูกสุดๆ ที่น้ำหวานตัดสินใจว่ายังไม่แกะ เพราะว่าน้ำหวานกะว่าอยากได้ reaction แบบ real real เข้ามาในช่องนะคะ โอ้อันนี้ของชิ้นเล็กๆเยอะมาก เกลเกลน้ำหวานจับจับคือเนื้อมันดีอะค่ะ น่าจะของแท้แหละ เซริโอก็ได้ทำมา โอ้ตายน้องแมวมารีไอ้เจ้าแมวเนี่ยมาหน่อยก็ชอบ ตอนนี้คือต้องคอยเช็คว่ามันโฟกัสหรือเปล่า คิดดี ถ้าบางท่อนมันไม่ค่อยโฟกัสต้องขอโทษด้วยนะคะ กล้องมันอยู่เหนือหัวมองไม่เห็นไม่น่ารักอะคือคืออันนี้มันเป็นซีรีส์ที่มันแบบแต่งคล้ายๆกันหมดเลยอะโอ้น้องเฮ้ยอันนี้น้ำหวานชอบมาก Sugar Bunny คืออันตัวเนี้ยมันออกมาตอนน้ำหวานอยู่มหาลัยแล้วค่ะ แล้วน้ำหวานต้องคอยไปที่เซ็นทรัลนะคะ ไป recheck ว่าเอ้ยมันมีของชิ้นใหม่ๆมาไหมที่เป็น characters เนี้ย เฮ้ยนี่น่ารัก อ๋อ นี่ของโมชิโมชิเนาะอ่าอ๋อเข้าใจแล้วน้องเขาถึงบอกว่าถ้าเป็นซองสุ่มมันจะมีของที่เป็นของไทยผสมมาด้วยก็คงเป็นอันนี้ละมั้งคะเอ้ยปัมปัมปุรินี่ก็น่ารัก อันนี้โอ้เขาเพิ่งรู้นะคะโมชิโมชิเขามีของน่ารักแบบนี้ด้วย โอเค get ละก็คือถ้ามันเป็นซองสุ่มคุณก็จะได้ของไทยปนๆติดมา โอ้โหมันเขียวเบนโทยนะ โอ้น่ารักนะ เฮ้ยน้ำหวานชอบอันนี้ แล้วน้ำหวานอะคือกดไลค์เข้าไปใน Shopee แล้วแล้วน้ำหวานก็หาไม่เจออ้ายมาพอดีเลยขอบคุณมากค่ะ ซองที่สามหมดไปขึ้นซองที่สี่โอเค the last one one two three
ดิฉันเตือนแล้ว
เสียงสูง มาก มาก
โอเค น้ำหวานตั้งสติอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เฮ้ย น่ารักมาก นี่คืออะไรอะ Studio Dalgona โอ้ Dalgona ที่มันเป็นชื่อขนมของเกาหลีไหมนั่นเป็นเกาหลีใช่ไหมน่ารักอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย so cute อ่ะ อู้นี่วิธีเส้นจัดจัดนี่มีเขียนคำด้วย Do not be afraid to give up the good for the great เฮ้ยขนลุกมันตรงกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยอะสนใจอย่างนี้นะคะ จริงๆน้องเขาส่งของเนี่ยมาให้น้ำหวานเกือบสองสัปดาห์แล้ว แต่ว่าตอนที่น้ำหวานได้ของมาค่ะน้ำหวานเพิ่งปล่อยคลิป unbox ของขวัญของน้ำหวาน ไม่ไม่อยากให้ว่าสองสัปดาห์ติดกันเป็น unbox ก็เลยยกอันนี้ไว้ที่สัปดาห์นี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยน้ำหวานยังไม่ได้แกะดูอันนี้จนกระทั่งเมื่อกี้ Do not be afraid to give up the good for the great อะไรที่เราคิดว่ามันดีแล้วเรายึดถือเอาไว้อะบางทีมันถึงจุดที่เราต้องปล่อยแล้วแหละปล่อยแล้วแบบเริ่มใหม่อะคือน้ำหวานคุยกับป๊าป๊าบอกว่าเป้าหมายใหญ่ๆของน้ำหวานอะอาจจะเป็นเหมือนเดิม แต่หนทางที่ไปไม่จำเป็นต้องไปทางเดิมอีกต่อไปแล้วน้ำหวานต้องแบบคิดใหม่ได้แล้วอะไรเงี้ย You create your opportunities by asking for คุณสามารถตามหาโอกาสได้ด้วยการถามหาโอกาส คืออย่ารอให้มันวิ่งชนเราอะแต่บางทีเราต้องเดินไปถามชาวบ้านบ้างว่ามีโอกาสไหมจ๊ะอันนี้เท่ดี อันนี้ทำให้น้ำหวานคิดถึงแบบ เอ็ม วี เกาหลีสักเพลง อันนี้คืออะไรกับนี่คือจีนมากปกนิยายหรือเปล่า อู้นี่ Il n'y a rien de plus réellement artistique ou aimer à la chance เอาล่ะ เรามารื้อฟื้นภาษาฝรั่งเศสที่ข้าพเจ้าเคยเรียนกับมาดามปุนก่อนแล้วนะฮะ มีเตรียมดูไหมคะ มาดามปุนน่ะสมัยเรียนจบใหม่ๆอ่ะสอนน้ำหวานแหละ Il n'y a rien there is no ไม่มี de plus réellement réellement ใช่ใช่แบบ really หรือ actually ไหมน่าจะใช่นะ artistic ความเป็น artistic au d'aimer la chance อ่า get ละมันไม่มีความเป็นศิลปินจัดๆเหนือไปกว่าการรักเพื่อนมนุษย์รักมนุษย์ด้วยกันนน่าจะใช่ <laughs> ปรากฏไม่ใช่ ใครชัวร์ช่วยน้ำหวานด้วยนะคะเถอะไม่ใช่แบบเอาท่อนนี้ไปบอกมาดามปุน ดูสิคะ นักเรียนรุ่นแรกของมาดามอะค่ะแปลผิดเลย <laughs> ต้องแบบให้เครดิตชนิดนึงนะ ฉันไม่ได้ใช้มานานมากแล้วเฮ้ยนี่น่ารักโอเค และนี่ก็คือซองที่ สี่ นะคะ ชอบอะแต่ตอนนี้ที่กำลังกังวลคือพวก memo pad เหล่านี้คือมันสวยด้วยตัวของเขาเองไปหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้น้ำหวานกำลังแบบ เอ๊ะฉันจะเอาน้องมาตกแต่งอย่างไร น้องขนมบอกว่าที่ให้มาเนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนอยากให้พี่หวานเฉยๆเลยแบบเรื่องของการโปรโมทร้านก็คือเป็นเรื่องรองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งแบบให้แบบนี้ เพราะว่าพี่ชอบแบบชอบหมดทุกอันจริงๆ คราวนี้พอมีคนให้เราด้วยด้วยใจที่แบบว่าเอ้ยอยากให้เงี้ยน้ำหวานเองก็รู้สึกว่าอยากเอามาใช้ให้เห็นจะได้รู้สึกปลื้มปิ่มกันไปนะ แต่ตอนนี้พี่หวานกำลังนึกไม่ออกเฉยๆค่ะว่าเอ๊ะฉันจะเอาความน่ารักเบอร์แรงเนี้ยทำยังไงดีนะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ Memo Pad น่ารักขนาดนี้นะคะ ก็ไปติดตามกันได้ที่ร้านขนมเค้ก Shops นะคะ น้องเขาจะมีทั้งแบ่งขายแล้วก็มีทั้งซองสุ่มนะคะ ซึ่งซองสุ่มเนี่ยจะได้ Memo Pad ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่นขึ้นไปนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รวมกันขนส่งแบบลงทะเบียนแล้ว ถ้าใครต้องการจะ อี เอ็ม เอส เพิ่มก็บวกเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทนะคะ และน้ำหวานก็ต้องขอขอบคุณน้องขนมจากขนมเค้ก Shops มากๆเลยนะคะ พี่ชอบทุกชิ้นเลยแหละ พี่หวานไม่ค่อยจะแกะมาก่อนที่จะทำคลิปอะค่ะ เพราะว่าอยากได้เป็นแบบ reaction ที่มัน real จริงๆนะคะ ถ้าคลิปนี้น้ำหวานกรี๊ดเยอะไปนิดนึงน้ำหวานขอโทษน้ำหวานพยายามจะปรับมาลงมาแล้วแต่มันไม่ลงอะค่ะ แต่พยายามแล้วจริงๆนะ ถ้าชอบถ้าใช่คลิปนี้น้ำหวานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครมีข้อมูลของพวก memo pad หรืออะไรที่หวานพูดผิดไปยังไงเนี่ยน้ำหวานรบกวนช่วยคอมเมนต์กันนิดนึงน้ำหวานนะเชื่อกฎของแรงดึงดูดคนเหมือนกันมันมักจะมาเจอกัน ตัวน้ำหวานเองเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคอมเมนต์ค่ะแต่ว่าชอบอ่านคอมเมนต์น้ำหวานก็คิดเอาเองว่า subscribers น้ำหวานก็น่าจะเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นถ้าใคร ที่มีความรู้เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะดูแบบอวดรูปไปสอนชาวบ้านเนี่ยน้ำหวานรบกวนคอมเมนต์มาเลยนะคะว่าอันนี้ memo pad ตัวนี้ของบริษัทนั้นมันจะได้เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ไงอย่างที่บอกว่าที่เนี่ยน้ำหวานอยากให้เป็นพื้นที่ฮิวใจนะคะ จะแบบชุบๆกันนี้ แล้วก็เป็น community เล็กๆ เป็นที่ที่เราสามารถนั่งคุยในเรื่องที่เราชอบด้วยกันได้ใครมี Twitter ค่ะ please follow at studyideas underscore นะคะ Facebook Fanpage ของน้ำหวานคือ andante contemporary and w แล้วก็ ไอ จี ของน้ำหวานนะคะ มี สอง อันค่ะ อันเรื่องทั่วไปจะลงเรื่องแมวบ้างเทนนิสบ้างเป็นโนเยอะเหมือนกัน ก็คือ andante underscore pp นะคะ แล้วก็ถ้าเรื่องเกี่ยวกับพวกเนี้ย andante underscore selected ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านเติมความหวังเข้าไปในหัวใจนะคะ ในวันนี้ที่มัน อืม มันมืดจริงๆอะนะ แต่น้ำหวานขอให้ความหวังจากพระเจ้าจุดอยู่ในใจ ขอให้ความรักของพระเจ้าอยู่ในหัวใจทุกคน ขอให้พระพรของพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you as I always do.